โอ้ตายแล้วนี่เราจะต้องมาเปิดร้านตอนกลางคืนแบบนี้เลยเหรอ บรรยากาศเหมือนผีจะออกนะคะคุณผู้ชมจะมีลูกค้ามาซื้อจริงๆหรอ นี่เราจะขยันเกินไปหรือเปล่านะคะ เราเป็นหนี้เป็นสินอยู่เราจะต้องเปิดร้านเพื่อหากำไรมาโปะ หนี้นะคะ
Welcome to your night shawarma kiosk.
เดี๋ยวหมวกกันน็อกเอาหมวกกันน็อกมาตีหัวฉันอาจ จะปิดไฟทำไมแล้ว
Let's start with the basics.
เปิดไฟสิ ปิดตู้ก่อนนะ
Customers just love their shawarma hot.
เสียวหลังอ่ะขายของแล้วมันเสียวหลัง อันนี้คือร้านอะไรร้านเคปับหรอ อันนี้เราเป็นเจ้าของร้านภาษาอะไรคะเนี่ยเปิดได้ไหม เปิดทีวีได้ไหมเนี่ย เราจะได้คลายความกลัวหมายกอด กล้องวงจรปิดคุณนะกลัว อ่ะดูซิมีอะไรผิดปกติหรือเปล่านะคะ เราไม่ดูดีกว่าเนาะเออ มันไม่มีอะไรเหลือละ ทีวีเปิดได้ปะคะ อ่า ปุ่มแดงนี่คืออะไร เปิดก่อนนะ ฮะสวิตช์ปิ้งเนื้อนะคะเปิดก่อนจะได้
Now open the window. Let everyone know
สุกมาเปิดร้านเลยละกั
before serving like we are.
น อะไรเนี่ยก่อนที่จะเริ่มการบริการอะไรวะอ่านไม่ทันวะ คือเราต้องสังเกตลูกค้าหรอคุณผู้ชม ว่าคนนั้นมันเป็นมิตรหรือไม่เป็นมิตรหรอ มิจฉาชีพหรือว่าผีก็ไม่รู้กูว่าโอ้ยมิจฉาชีพคงจะน่ากลัวกว่ากว่าผีละมั้งไหนยังไม่เห็นมีใครมากินเลย เล่เข้ามาค่ะเล่เข้ามา ขอคนเป็นคนนะคะไม่เอาสิ่งที่มองไม่เห็นเด้อขอคนเด้อปิดทีวีได้ปะเนี่ยเสียงมันซูซ่าน่ากลัว โอ้ยจะปิดร้านอยู่แล้วนะครับกลัวคนไม่มีมาซื้อดิเขาเป็นคนเปล่าวะสวัสดีค่ะลูกค้าอาหารชิ้นหนึ่งอ่ะอาหารชิ้นหนึ่งอ่ะ
One shawarma. Hey.
ไม่ได้รับประทานอาหารมาทั้ง วัน
Alright, that will be one hundred
โอเคค่ะประมาณร้อยห้าสิบบาทนะคะ เคปับแพงชิบหายเลยนะครับแต่ฉันไม่กินนะ อ๋อนี่ไงเราต้องเอาเคปับนะฮะเนื้อเคปับนะคะมาไว้ตรงนี้ เอาวางก่อนคุณลูกค้าอย่ากดดันขอร้อง หายใจเข้าหายใจออกลึกๆนะคะ เออจะได้รู้ว่าเป็นคนหรือเป็นผี หายใจเข้าออกใครมีลมหายใจปะคะลูกค้าเขาน่าจะมีลมหายใจแหละคุณผู้ชมนะคะ เออ ยืนขนาดนี้ขาติดพื้นเปล่านะคะ น่าจะเป็นคนอาศัยเข้าไป ลูกค้าลูกค้ากินผักปะเนี่ยลูกค้าขี้เป็นเปล่าถ้าขี้ไม่เป็นคือสงสัยนะ อันนี้อะไรเนื้อนะคะเอาเราจะเอาเนื้อมาใส่นะคะในเคปับโอ้โห ใช้เวลาปาดต้องขนานนะคะ ลูกค้ารอแป๊บหนึ่ง ไม่ใช่หันไปลูกค้าหายนะไม่เอาแบบนั้นนะปึ๊บ เตรียมตัวปึ๊บลูกค้ายังอยู่ถั่วใส่ด้วยค่ะ กินจะได้ตดบันเทิงนะคะ พี่กินพี่อย่าตดให้เมียดมนะเดี๋ยวเมียเอาระเบิดมาปาบ้านฉันนะร้านฉันนะคะ อ่ะได้แล้วค่ะคุณพี่หา นี่ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีนะคะ ไม่สิขอให้คืนนี้เป็นคืนที่ดีนะ โอ้ยน่ากลัว หิมะก็ตกอ้าวกินอะไรน่ะเฮ้ยอะไรพี่กินอะไรพี่ เอ้า
What is that
ปะโถจะกลับบ้านก็มาทักอีกกินอะไรพี่กินกินเท้าตัวเองหรือเปล่าพี่โอ้ไม่ก็เสียงอะไรอะขนลุกนะ โอ้ยพี่กับโดนรถชนนะนะมันอะเมื่อกี้เดินไปอะอุ้ยลมอะไรวะน่าลมอะไรแรงแรงเสียงลมเสียงอะไรวะพี่ เสียงอะไรวะน่ากลัวว่ะ ปิดร้านเถอะมั้งพี่ไม่เอาไว้เดี๋ยวไม่ได้ยอดนะคะพรุ่งนี้ต้องไปจ่ายเออหมวกกันน็อกอีกอีกคนบ้าเอ้ยจะกลับบ้านเลยมาทักกลิ่นอะไรอะ หรือว่าเราไม่ได้ฝาดร้านว่าเรากลิ่นเน่าเลยนะสภาพ วิทยุเปล่าวะเสียงวิทยุเปล่าวะปิดเถอะมั้ง ปิดเถอะโอ้ยเปิดทำไมนะกลัว อันนี้อะไรอย่ายินดีต้อนรับเข้าสู่การเปลี่ยนแปลงกลางคืนถ้าลูกค้ารอยยิ้มมาเขามอบโซดาให้เขากล่องที่เปียก
One shawarma.
และอะไรวะลูกค้ามาว่ะแป๊บหนึ่งยังไม่ทันได้อ่านเลยพี่โอ้ยพี่เป็นคนปากปากกว้างวะเนี่ยน่ากลัวนะมันจะมีผีปากกว้างหรอวะคุณผู้ชมน่ากลัวนะเราต้องเราต้องอะไรให้เขาวะโซดาหรอ
Don't worry,
อ่านไม่ทันว่ะแป๊บหนึ่ง ทำเคปับให้พี่เขาก่อนอ่ะแล้วก็อะไรวะผักสลัดนะคะจะได้ขี้คล่องๆเนาะเออนะคะที่นี่เป็นไฟเบอร์เป็นเคปับไฟเบอร์นะคะกินอิ่มท้องแล้วก็ขี้คล่องค่ะนี่อับไปพี่รีบกลับบ้านไปนะ ได้ข่าวว่าแถวนี้น่ากลัวนะพี่นะเออเดี๋ยว หนู
Here you go.
ขายของใช้หนี้เดี๋ยวจะไปย้ายร้านแล้วค่ะ เออ เยี่ยมตรงตามที่ฉันชอบโอเคครับพี่พี่มึงอย่าทักอะไรนะฉันมีข้อเสนอสำหรับคุณข้อเสนออะไร
I have a proposition.
คุณจะกินลูกอมของฉันอันไหมคุณผู้ชมจะกินดีไหมวะ ปฏิเสธดีไม่เอาคุณผู้ชมอ้าวน่าจะเป็นงานที่ง่ายที่สุดในงานของฉันอะไรคุณพี่ลูกอมอะไรพี่เมาปะนะไม่กินหรอกคุณผู้ชมขายของอยู่ดีๆจะเอาลูกอมมาให้กินไม่เอาเป็นบ้าเลยถึงฉันจะเป็นหนี้เป็นสินฉันก็จะขายของนะคะโอ้ยรถมาว่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง อุ้ยตกใจหมดเลยอะ
One shawarma, please.
อาหารชิ้นหนึ่งค่ะ
Sure thing, go ahead and pay when you're ready.
ไม่มีปัญหาจ่ายมาดิโอ้ยอะไรวะ
Eyes that
อะไรอะ แมวคุณหรอ
Nope, he just followed he's got a face on his head.
อ๋อแมวตามคุณมาหรอถ้าคุณ มองให้ละเอียด
If you look closely, I can deceive.
อะไรนะอย่ามองพวกเขาบอกว่าคน ที่มองไปที่
Don't look, he that face.
อะไรวะเอาห้ามมองแมวหรออะไร
Got it, I didn't see any.
ไม่เห็น อะไรเลยเออไม่เห็นอะไรเลยไม่เห็นก็ไม่เห็นวะ มาทำอาหารที่ป้าเขาหน่อยนะคะ อีเมลบ้าที่พุ่งมาได้ตกใจหมดรีบไปซะยายป้าเฮ้ยพาแมวมาด้วยตกใจหมดนะคะฉันเป็นคนรักแมวมาพุ่งแบบนี้ก็กลัวนะคะเออพุ่งมาแบบนี้ก็กลัวเด้อนะคะวัตถุดิบจะหมดแล้วเว้ยคุณผู้ชมมา ไปเอาไปค่ะไปอ้าวใส่หัวไปคุณป้าเอาแมวป้าไปด้วยค่ะน่ากลัวกลิ่นที่ดีมากอะไรเป็นอะไรก็กลิ่นมากป้าเมื่อกี้กลิ่นเหม็นอะไรอีแมวเปรตนี่โอ้ยอะไรอะ ออกดีไหมอะพี่ว่าพี่เปิดประตูไว้ไหม เปิดประตูรอเลยแล้วกันคุณผู้ชมนะคะ มีอะไรแปลกๆวิ่งออกนอกประตูใครวะ เปิดประตูหรือปิดประตูดีวะคุณผู้ชมเอาไง เมื่อกี้ป้ายมันบอกว่าห้ามมองนะคะเดี๋ยว ผีปากยาวมาห้ามไปมองหน้ามันนะพี่เป็นผีปากยาวปะนะพี่พี่เอาไงแป๊บหนึ่งนะ อะไรคะพี่อะไรคะ ทำให้ เร็วไม่มีเตาปิ้งย่างไม่มีหัวหอม
No grill, no onions. Sure one.
อ่ะไม่เอาอ๋อไม่เอาหัวหอมนะคะ เออภาษามันแปลงงๆนิดหนึ่งคุณผู้ชมจ๋านะอ่านภาษาอังกฤษก็ไม่ออกสิพี่อะเออโง่ไง อ่ะใส่เข้าไป พี่เขาไม่เอาหัวหอมนะคะได้เลยส่งเขาดูมาเฟียนะทำให้ดีนะเขาดูมาเฟียมาอะไรนะคุณผู้ชมนะอย่าทำอะไรเละเทะ เดี๋ยวพี่เขาสั่งเก็บนี่ยุ่งเลยนะคุณผู้ชมนะเอออันนี้หัวหอมปะนะไม่ใช่หรอกมั้งนะคะเออ ใช่ไหมหมุนก่อนปุ๊บอ่ะ สวยพี่อ่ะไปกิน หมุนนานนิดหนึ่งนะคะช่วงนี้มือแข็งไม่รู้เป็นไร
Good up.
ดีทำต่อไป แน่นอนค่ะฉันจะต้องทำงานใช้เงินเออหาเงินนะคะอะไรวะ แป๊บหนึ่งเตรียมวิ่งแล้วบอกเลยนะมีอะไรวิ่งเลยนะเขาบอกว่าให้ระวังรถเว้ยระวังรถไม่มีคนขับกับอะไรปีศาจปากกว้างอะไรก็ไม่รู้ว่ะเขาให้ทำอะไรให้ปิดตรงปิดเตาอะไรก็ไม่รู้ เออพี่นั่งเล่นนี่ขนลุกกึกกึกเลยนะคะคุณผู้ชมนะเออพี่เป็นคนที่กลัวผีมากเลยนะแต่ก็ต้องเล่นไงคุณผู้ชมนะเออโอ๊ยเอออะไรครับพี่เจาะอ่ะพี่เปียก อ่าพี่เปียกที่ว่ายังไม่เข้าบ้านนี่ก็ผีปลอมตัวมาปะเนี่ย
Give me one shawarma extra
ให้ฉันได้รับ ซาวานมาและซอสอะไรวะ
Sure thing one hundred.
อะไรอ่ะอ๋อเอาเคปั๊บเหรอเอาซอสมะเขือเทศด้วยได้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 พี่แป๊บหนึ่ง พี่เป็นคนใช่ไหมคะพี่ลองปากให้ดูหน่อยสิพี่ปากกว้างได้ขนาดไหนอ่ะอ๋อไม่ช่างช่างมันนะคะ เมียพี่น่าจะเห็นคนเดียวละอะไรอ่ะพี่พูดอะไรอ่ะมาเอามามาพี่เดี๋ยวหนูจัดให้นะเอาแบบเอาซอสเยอะๆหรือเปล่าหรือเอาอะไรเยอะๆนะคะเดี๋ยวหนูจัดให้นะเออหนูก็จะเก็บร้านแล้วล่ะพี่นะช่วงนี้มันน่ากลัวแหละนะเขาได้ข่าวมาว่ามีปีศาจปากกว้างมานะพี่พี่ตกใจปะพี่ไม่กลัวเลยล้อพี่เดินอยู่นะอ่ะเอาเนื้อหมูเนื้อหมาก่อน อุ๊ยจะหายปะพี่จะหายปะพี่จะวาบเป้าขาพี่พี่ไม่วาบใช่เปล่าปึ๊บอ่ะไม่หายใช่ปะแล้วก็เอาอะไรถั่วนะครับเออกินให้ตดให้เมียพี่ตดให้เอ้ยตดให้เมียพี่ดมเนาะเออกินเข้าไปเลยตดให้เมียพี่ดมให้ตายไปเลยแล้วก็มาเป็นแฟนกันหนูนะคะพี่นะโอเคไปพี่อย่าลืมตดใส่หน้าเมียพี่นะเออแล้วพี่ก็มาเจอกันที่นี่เลยโอ้ดีกว่าตู้จำหน่ายสินค้าอ้าวมันก็ต้องดีกว่าดิพี่นะคะอาหารในตู้มันไม่สดพี่อุ้ยถ้าเดินไปอุ้ยอะไรอะพี่โอ้ยเฮ้ยอะไรเฮ้ยโดนเมามาช้าเฮ้ยอะไรเฮ้ยเต็มตัวคุณพี่ขาเตรียมตัวคุณผู้ชมเตรียมตัวมันเลื้อนไอ้นี่เลื้อนเอาอะไรน้องเอาอะไร โอ้โห
H one
เอา ชามาให้หน่อยขนาดใหญ่ส
is one. Hello, sure, that will be one hundred fifty.
วัสดีแน่นอนนั่นคือร้อยห้าสิบเอามาเลยค่ะร้อยห้าสิบบาท
Why, yeah, any money
อ้าวฉันไม่มีเงินหรอก
See, can you make one for free?
คุณจะ สามารถทำได้ฟรีได้ไหมฉันกำลัง
I'm starving, I'll pay you next time, I swear.
จนอยู่ฉันจะจ่ายเงินให้ คุณในครั้งต่อไปจะทำให้ดีไหมจะให้ดีไหมว่าคุณผู้ชมจะให้มันดีไหมก็ให้ไปเถอะมั้งนะคะแค่เคปับชิ้นเดียวเองอะให้มันไปมึงอย่าแปลงร่างเป็นผีเป็นอะไรนะกูตบเลยนะ ตบด้วยเคปั๊บนะคะบอกเลยนะมึงอย่ามาแปลงร่างใส่หน้ากูนะเอออุค่ะอุตส่าห์เป็นคนจิตใจดีมีเมตตามีจริยธรรมนะคะ อย่านะอย่าให้เห็นว่าแปลงร่างปากกว้างอะไรนะคะ ใจเย็นอย่ามาอ้วกแถวหน้าร้านฉันด้วยนะเออถ้าอ้วกเนี่ยเอาหัวเช็ดเลยนะ อ่ะแค่นี้พอใส่อะไรอีกอะเอาถั่วอีกอ่ะอุ้ยเรื่องมากว่ะของฟรีเรื่องมากเอาไปคุณผู้ชมถ้าให้มันไปปุ๊บมันจะวูบแว่เลยปะวะ เอาไงเอาไปค่ะ นี่คือของคุณเอาไปเลยค่ะกลับบ้านไปได้ไปอ่ะขอบคุณฉันสิเออขอบคุณไม่เป็นไรไปไปไปไม่ใช่เดี๋ยวมันเป็นปีศาจเป็นอะไรไปเดี๋ยวไม่ให้มันกินมันโมโหนะคุณผู้ชมนะ เออฉันก็กลัวฉันก็อะไรนะก็ให้มันไปเถอะ ระแวงหลังชิบหายไม่แวมาหลังใช่ปะ เทศบาลก็ไม่มาเก็บขยะดูด้วยคุณผู้ชมนะ ขอยืนไกลๆได้ปะวะขอยืนไกลๆได้ปะอุ้ยมาแล้วใครวะ อย่าบอกพี่โอ้ยเมียเออพี่เมื่อกี้มัน
One shawarma, please.
ผัวพี่ตดใส่หน้าหรอชามาหนึ่งอันกรุณาทำเร็ว
I'm already making
อ่ะเอาเคปับหนึ่งอันอ่ะทำเร็วๆหรออืมให้ผัวพี่ทำเถอะทำงานต่อเนื่องเป็นเวลานานอ๋อทำงานนานแล้วหรออะไรอีกฮะ
Da.
อะไรเอาสิอุ้ยเดี๋ยวก่อนยังไงโซดาเอาโซดาหรอโซดาแป๊บหนึ่งพี่แป๊บหนึ่งโซดาอันไหนวะคุณผู้ชมอันนี้หรอเป๊ปซี่ป่ะมันหมายถึงเป๊ปซี่ป่ะ เอาไปค่ะคุณพี่หาแล้วก็อะไรเคปับด้วยหรอเอาเคปับด้วยนะคะอ๋อเคปับเคปับนะคะเป๊ปซี่นะคะเออหลีกเลี่ยงแป๊บหนึ่งปิดตู้เย็นก่อนคุณพี่ขาแป๊บหนึ่งไอ้ห่าเอ้ยค่าไฟแพงคุณพี่หา รายรับรายจ่ายไม่พอเลย เนี่ยฉันขายของนะโอ้เหนื่อยนะคะเหนื่อยเหลือเกินกำลงกำไรก็ไม่ค่อยได้หรอกนะคะได้ชิ้นละสองบาทนั้นละเคปับนะเออเป๊ปซี่เนี่ยฉันได้กระกระป๋องละเออห้าสิบสตางค์เองยังไม่ถึงบาทเลย นะชีวิตฉันน่าสงสารนะอย่าหลอกฉันนะเออน่าจะเป็นคนแหละนะ อย่าให้รู้นะเป็นเมียอีพี่คนเมื่อกี้นะเออมันตดใส่หน้าไง พอดีว่าฉันจะกินแล้วก็ไปตดใส่หน้าผัวฉันกลับนะคะโอ้เลิศเป็นการแก้แค้นที่เลิศเลยนะเจ๊ตดให้มันหนักซ้ำๆไปเลยนะคะพี่นะตดให้กระหน่ำไปเลยนะคะนี่ผัวเจ๊เข้าสิงเจ๊ปะนะทำไมผมเหมือนผัวเมื่อกี้เลยไปละ เจ๊เขาไปแล้วนะคะเอ้ยนะคะไปแล้วไปแล้วอะไรอ่ะขนลุกอะไรอ่ะตัวอะไรนี้คุณผู้ชมจ๋าตัวอะไรอ่ะ ฉันกลัวขนลุกอะตัวอะไรอ่ะเอ้ย อะไรพี่เอาอะไรเช้าตอนนี้อะไรเอาเป๊ปซี่ด้วยหรอชิบหายแล้วมันบอกว่ายังไม่พอเลยอะไรไม่พอเลยวะ อุ้ยชิบหายแล้วมันสั่งพี่ว่ะกูมึงก็เลิกคุยกับกูสิกูจะได้ทำให้ละเนี่ย ไปเร็ว คุณผู้ชมมันน่าจะเป็นมาเฟียนะคะมันบอกว่าให้พี่ทำเร็วนะคะกูจะทำให้เร็วที่สุดนะคะแล้วมึงแดกให้ทันด้วยนะคะกินไม่ทันกูจะตบให้เลยนะคะแป๊บหนึ่งอีปีศาจข้างหลังตู้เย็นนะคุณผู้ชมทำไมมันเหมือนมันน่ากลัวเลย มันเริ่มตัวใหญ่ขึ้นแล้ววะ ใช่ไหมอ่ะ ใช่ชิมาอุ๊ยอาหารเริ่มหมดละกูว่าเดี๋ยวกูเริ่มโดนแล้วคุณผู้ชม แป๊บหนึ่งนะพี่แบบอีตัวห่าเลยวะ เฮ้ยมันอยู่ตรงตู้เย็นนะคุณผู้ชม พี่แป๊บหนึ่งนะพี่หนูกำลังกิ้งให้อยู่พี่กินตรงเป็นเพื่อนหน่อยได้ไหม
Bingo.
พี่จ้ากินตรงนี้เป็นเพื่อนหน่อยได้ไหมอ่ะในที่สุดอะไรพี่แป๊บหนึ่งอะไรอะไรพี่พูดพร่ำอะไรแป๊บหนึ่งกูจะวิ่งยังไงวะแป๊บหนึ่งมึงคือใครกูขอเคลียร์หน่อยมึงเป็นตัวอะไร
Sorry,
มาทำไมมึงเป็นวิญญาณหมูเหรอฮะไม่พอใจหรอที่เอาเนื้อมึงมาขายหรอ เนี่ยมือมันชัดๆเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเอาไงพี่แป๊บหนึ่งนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวก่อน sense เราเริ่มมาแล้วนะคะ sense เราเริ่มมาแล้วเริ่มกลัวแล้วอ้าวเรามันมันให้ดับไฟอ๋ออ่ะดับแล้วแล้วก็เปิดอะไรน่ะ อ๋อแป๊บหนึ่งมันให้เปิดเปิดไฟหรอเปิดเตาปิ้งย่าง แป๊บหนึ่งปิดตู้เย็นก่อนปิดแล้ว และปิดไฟคุณผู้ชมปิดไฟได้เวลากลับบ้านแล้วมั้งเออไปคุณผู้ชมทำงานเสร็จแล้วนะคะไปป้ายรถเมล์ก่อนนะ แป๊บหนึ่งขนลุกว่ะคุณผู้ชมตอนนี้พี่ขนลุกว่ะพี่ว่ามันจะต้องมีอะไรมาแน่เลยอีแมวนี่ว่ะอีแมวเป็ดนี่ว่ะอีแมวเปรตว่าไงแป๊บหนึ่งมันต้องให้ปิดเตาปิ้งย่างป่ะคุณผู้ชม ทำไมมันเขียนว่าเปิดล่ะวันนี้กูต้องกลับไปอีกรอบหนึ่งใช่ไหมอะ เปิดประตูก่อนโอ้ยขนลุกอะขนลุกไปไม่ต้องเปิดละ อ่ะปิดละนะตัวอะไรก็ไม่รู้อยู่ตรงตู้เย็นกูกลับบ้านไอ้เดี๋ยวแป๊บนึงกูจะเปิดประตูขนลุกละขนลุกแล้วนะโอเคไประหว่างเดินไปก็ดูรถดูอะไรให้ดีกลับบ้านแล้วนะ ทำงานเสร็จแล้วนะคะอืมไป เนี่ยคุณผู้ชมมาป้ายรถเมล์แล้วว่ะแล้วไงต่อแต่มาดูซิดูความเรียบร้อยก่อนนะคะอ่ะดูความเรียบร้อยอ๋อลืมปิดร้านคุณผู้ชมเออกูก็วาดก็วาดโง่จริงๆลืมปิดร้านข้างหน้านะคะปาปิดประตูแล้วปิดร้านแล้วเรียบร้อยนะคะเราจะไม่เห็นตัวอะไรแล้วขนลุกฟึบๆนะคะเอาไปตรงรถเมล์แล้วไปตรงรถเมล์แล้วมาแล้วอ่าวันที่สองนะคะอ้าววันที่สองแล้วไวชิบหายเลยไวเหมือนโกหกนะคะคุณผู้ชมรถมาแล้วอุ้ยมึงจะขี่รถไฟไปไหนแล้วอ่าชะแวบปึ๊บคิดถึงงานที่เรารักจริงๆมึงยังอยู่เนาะอีตัวอะไรก็ไม่รู้นะคะเปิดไฟก่อนอุ้ยมึงตัวอะไรอยู่วะคุณผู้ชม เปิดเตาก่อนนะคะเปิดร้านดูกล้องวงจรสักหน่อยนะคะมีอะไรผิดปกติหรือเปล่านะคะไม่มีอะไรผิดปกติเนาะป่ะเปิดร้านกันนะคะตัวอะไรก็ไม่รู้ร้านเก็บปับยินดีให้บริการกับอูพี่เข้ามาไวมากเลยเนาะหิวหรอคะหวัดดีเอาสองชิ้น
Shawarma
นะจ๊ะเข้าใจไหมเอาสองชิ้นไม่เอาเนื้อเออได้รู้แล้วมึงจะพูดจานทำไมเรา ไปค่ะวางเลยนะคะทำทีละสองอันได้ปะเนี่ยไม่น่าจะได้นะคะเอาไป คุณพี่ค่ะเราพี่จะได้เร็วนะคะคุณพี่ค่ะแต่ว่าพี่ช่วยดูหลังให้หนูหน่อยนะฮะรู้สึกว่ามันเหมือนมีตัวอะไรอยู่ไม่รู้นะคะต้องนานแล้วเนี่ยตั้งแต่เมื่อวานแล้วว่าเอาเนื้อก่อนนะคะเอาเนื้อก่อนต้องไปยืนใกล้ๆตัวอะไรก็ไม่รู้อีกนะคะ อ่าเนื้อได้แล้วตามด้วยถั่วนะคะเอาคุณพี่ค่ะเอาไปไปคุณพี่จะได้กินแล้วอ่ะปึ๊บคุณพี่เอาไปกินเลยนะคะอีกชิ้นหนึ่งโหชิบหายแล้วมันกินจุด้วยสิอ๋อไปซื้อฝากเมียฝากเมียหรือฝากกิ๊กพี่เอาให้ดีๆนะแหมทำเป็นทำทรงรักเมียอืมมีกิ๊กหรือเปล่า อย่าปากหมาได้ไหมฮะเดี๋ยวแกจะโดนต่อย ขอโทษค่ะพี่พี่พี่หัวโรนนะคะพี่หนูขอโทษจริงๆนะเอาไปค่ะปึ๊บอ่ะ ตามด้วยถั่วนะอันนี้ใส่เนื้อเป้าค่ะไม่ซอยได้เลยค่ะพี่เอาเป๊ปซี่ไปกินด้วยไหมอะพี่ไม่เกินอย่าพูดมากขอโทษค่ะพี่เอาไปเลยนะคะนุ่มและเรียบเนียนขอบคุณมากโอเคพี่อะไรเนียนคะโอ้ตัวอะไรนี่มันเริ่มโตขึ้นเล็กแล้วมันน่ากลัวเหลือเกินนะคะมึงเป็นอะไรเวลากูขายได้มึงเป็นอะไรมึงจะต้องลุกขึ้นมามึงเป็นอะไรหึ กูขายได้มึงเป็นอะไรมึงต้องลุกขึ้นมามึงเป็นอะไรอ่าเจ๊มาอีกแล้วค่ะเอาอันหนึ่งหรออ่าให้กูทำเร็วอีกแล้วโอนเงินมาสิโอนเงินมาอยากได้ของก็โอนเงินมาสิอ๋อทำงานต่อเหรอคะอ๋อคุณเลยต้องกินเยอะอะไรนะ เอาโซดาอีกอามาเป๊ปซี่เอาเป๊ปซี่อีกนะคะเจ๊ไม่เอามะเขือบ้างหรออ่ะเจ๊เขาโอนแล้ว อ่ะเจ๊รอแป๊บหนึ่งเจ๊รอหนูแป๊บหนึ่งนะเจ๊ดูข้างหลังให้หนูด้วยนะคะมันเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่านะคะ หนูว่าข้างหลังนี่มันน่ากลัวแปลกๆนะคะเจ๊นะเจ๊ว่าปะเจ๊มึงดูข้างหลังให้กูด้วยนะเวลากูทำให้มึงเสร็จเนี่ยมันจะเริ่มคืบคลานขึ้นมาหากูแล้ว กูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันเป็นอะไรของมันไปเจ๊ไปขอกระโดดเออแป๊บหนึ่งนะเออให้ไปเรียบร้อยแล้วมึงยังไงยังไงมึงจะลุกขึ้นไหมดีเออขอบคุณมากที่ชมนะคะดูนี่ก่อนโอ้กูว่าแล้วกูว่าแล้วมึงต้องลุกขึ้นยืนมาเอ้ยนะกู มึงจะยังไงกูกูขออยู่กับให้มึงชินก่อนอยู่กับมึงชินชินก่อนแป๊บหนึ่งนะมึงคือเนื้อเน่าใช่ป่ะเนื้อวิญญาณเนื้อเน่า โอ้ยใจกูจะเต้นแป๋วๆแล้วคุณผู้ชมกูจะตายห่าแล้วเนี่ยกดไลค์ให้ด้วยจะได้เป็นกำลังใจเจ๊ผมทองมาแล้วเจ๊สวัสดีค่ะเจ๊เอาไรเอาหนึ่งชิ้นนะคะมาเริ่มมามึงไม่ต้องบอกหรอกว่าไม่ได้กินข้าวตั้งแต่กลางวันน่ะ เฮ้ยปัญหาของกูคือถ้ากูทำออเดอร์เสร็จเนี่ยอีนี่มันก็จะลุกขึ้นมา ทุกครั้งที่กูทำออเดอร์เสร็จอีนี่มันจะต้องลุกขึ้นมาไม่รู้เป็นโรคอะไรของมันนะคะเออเจ๊มึงเป็นกำลังใจให้กูด้วยหนึ่งรีบทำก่อน เจ๊มึงมึงรอแป๊บหนึ่งรีบทำอยู่อ่ะถั่วเน่าไอ้ถั่วเน่าไปเอาไปกินเจ๊ อ่ะหมุนได้ไกลก่อนหมุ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 นเอาละเอาละเอาละเตรียมตัว เอาไปเจ๊เอาไปเจ๊เอาไปแป๊บหนึ่งนะกูยังไงแป๊บหนึ่งกูจะวิ่งหนียังไงมีกลิ่นที่ดีกูไม่สนแป๊บหนึ่งเอาไงมึงลุกขึ้นยืนไหมยังไงมึงลุกขึ้นยืนไหม รอบนี้มึงจับตู้เย็นนะคะเออมึงจะลุกขึ้นยืนคืนไหนเนี่ยเฮ้อคืนสามหรือเปล่าไอ้พวกนี้เราสามารถซื้อได้เลยคุณผู้ชมชิบหายแล้วหน้าตามึงผิดปกติมากแป๊บหนึ่งกูซื้อของก่อนนะคะมันคืออะไรก็ไม่รู้นะคะแป๊บหนึ่งอีเจนี่เป็นผีแน่เลย คุณผู้ชมจ๋าเอาไง เราจะไม่ขายให้มันทำยังไงวะ คุณผู้ชมเราสามารถปฏิเสธยังไงอะเราสามารถปิดร้านใส่หน้ามันได้ป้าคุณผู้ชมเราดูกล้องวงจรปิดนะคะดูกล้องวงจรปิดก่อนเฮ้ยเห็นไหมมันมันบอกว่าอะไร มันไปแล้วคุณผู้ชมมันไปเราไม่เอาไม่รับคุณผู้ชม ดูตามันสิคุณผู้ชมดูตามันนะคะอย่าหาว่าฉันแบบว่าปฏิบัติลูกค้าเลยนะคะดูดูตามันก่อนตามันขาวเบิกโพงขนาดนั้นคุณผู้ชมใครจะขายให้ทีนี้ก็หลั่นล้ามาเลยขายาวชาเป็นเป็ดปะน่ะ เจ๊กูขอดูตาก่อนมึงผิดปกติป่ะ ไม่มามาละเริงนะคะสงสัยจะเด็กกับผู้ชายมาแหละอีเจนี่ปกติคุณผู้ชมจ๋าอีเจนี่ปกติแน่นอนค่ะอ่ะเนื้อเนื้อค่ะ กูทำใจไว้ละถ้าอีตัวนี้มาแห่เมื่อไหร่แล้วก็เออกระจบกันนะคะปิดคลิปเนาะอีตัวเนี้ยอีตัวยืนข้างหลังเนี่ยนะคะ ทำเคปับเสร็จทีไรมันจะต้องลุกขึ้นยืนขึ้นมาไม่รู้ทำไมอ่ะคุณผู้ชมจ๋า อ่ะเตรียมกิ้งก่อนแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเอาโซดาให้เจ๊ก่อนไม่ใช่โซดาสิเป๊ปซี่เนาะคะเอออ่ะเตรียมตัวแป๊บหนึ่งเอาเป๊ปซี่นะเป๊ปซี่นะอ่ะเจ๊ไปเป๊ปซี่ก่อนเป๊ปซี่ไหม เป๊ปซี่หนึ่งขวดอ่ะไปเจ๊อ่ะชิบหายละ รู้ว่ามันเอาเคปับสองอันว่าคุณผู้ชมไม่รู้ว่ามันเอาสองอันแน่เลยอ่ะแล้วก็เป๊ปซี่หนึ่งอันนะคะอ๋อมันให้มาสามร้อยห้าสิบดินะคะแสดงว่ามันต้องเอาสองอันคุณผู้ชมเคปับสองอันเป๊ปซี่หนึ่งขวดเออใช่สามร้อยห้าสิบคุณผู้ชมเคปับมันชิ้นละร้อยห้าสิบเป๊ปซี่ห้าสิบอ่ะกิ้งไปเจ๊มึงดูข้างหลังให้กูด้วยเจ๊ เอาไปค่ะเอออืมยังไงพี่เตรียมตัวนะกูเตรียมตัวนะ อะไรนะเพื่อนเองอยู่ข้างนอกหรอรออยู่ข้างนอกเออดีใจด้วยแป๊บหนึ่งนะมันยังไงมึงจะเดินมาปะเนี่ย ทำไมมึงต้องมีไอ้นี่ด้วยวะหรือว่ามันต้องไม่ต้องสนใจวะมาละอย่าป้าคนเดิมคุณผู้ชมจ๋าดูตามันติ ดูตาก่อน อ่ะหนึ่งชิ้นนะเอาหนึ่งชิ้นนะไม่ได้กินอาหารตั้งแต่กลางวันนะไม่ต้องบอกหรอก
That will be one hundred
นี่ค่ะอ่ะดูก่อนอ่าจ่ายมาแล้วร้อยห้าสิบดูคุณผู้ชมดูความผิดปกติมันก่อนแป๊บหนึ่งดูกล้องวงจรปิดก่อนเป็นคนนะคะโอ้โหเดี๋ยวก่อนนะกล้องวงจรปิดอันนี้นะคะมันสามารถดูได้นะคะว่ามันเป็นคนหรือเปล่า นี่คะเป็นคนแหละนะคะ อ๋อมันเป็นกล้องวงจรปิดแบบวิเศษนะคะคุณผู้ชมนะเออที่สามารถดูได้ว่าคนนี้เป็นคนหรือเป็นผีนะคะหรือเป็นปีศาจเนาะโอเครีบทำให้ป้าเขาก่อนนะฮะอุ้ยอย่าเรียกป้าเดี๋ยวโดนตบพี่ขอโทษครับพี่หนูกำลังจะทำให้พี่แป๊บหนึ่งนะอีตัวข้างหลังนี่กูเริ่มกลัวแล้วมึงไม่ได้ทำอะไรใช่ไหมหืมมึงแค่เป็นคนดูแลใช่ป่ะ ใช่ป่าววะพี่ช่วยตอบให้ฉันชื่นใจไม่ต้องตอบก็ได้อ่ะม้วนก่อนเจ๊ม้วนก่อนไป เจ๊เตรียมตัวกิน ปึ้งไม่แห่นะคะไม่เจ๊ไปเจ๊ มึงกำลังจะเดินมาแล้วใช่ไหมโอ้ยกูโดนค่ะอะไรเนี่ยตรวจพบสิ่งปกติ ที่ถูกเกินมาเอออะไรวะโอเคเราต้องเริ่มใหม่ป้า อะไรอะผิดปกติอะไรวะคุณผู้ชมพี่ไม่เข้าใจว่ะ อะไรวะคุณผู้ชมคือพี่ทำอะไรผิดอ่ะในที่สุดพี่ก็โดนมันแดกนะคะคือลูกค้าบางคนมันอะไรอ่ะคือยังไงวะ คือที่พี่เช็คกล้องวงจรปิดมันก็เป็นโครงกระดูกนี่ หรือยังไงคุณผู้ชมพี่ไม่รู้จริงๆนะใครรู้ช่วยบอกพี่ทีว่ามันจะต้องเช็คยังไง นะคะคือพี่ไม่ได้เคยไปดูคลิปใครเลยพี่ก็ไม่รู้นะคะ คือพี่เช็คกล้องวงจรปิดมันก็เป็นโครงกระดูกใช่ปะล่ะหรือว่ามันจะต้องเป็นรูปทรงมนุษย์เลย หรือยังไงก็ไม่รู้ไม่เข้าใจนะคะ เออคุณผู้ชมวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะคะไปแล้วค่ะ